อย่าเพิ่งกุมขมับถ้ากำลังโลกแตกคิดไม่ออกกินอะไรดี แม่แม่ท้องอ่อนๆรีบมาดู อาหารสำหรับบำรุงลูกในท้องไตรมาสแรกกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ อุ๊ย แม่แม่ที่เพิ่งกำลังมีเบบีตัวน้อยๆในท้อง ต้องทานเมนูแบบไหนถึงจะได้ประโยชน์ให้ลูกที่สุด แม่ท้องมือใหม่ที่ยังไม่มีไอเดียเมนูอาหารสำหรับครรภ์อ่อนๆ วันนี้เราขอมาแชร์อาหารเมนูน่าทานที่ได้ประโยชน์ทั้งแม่และลูกมาฝากทุกคนกันเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เครื่องครัวให้พร้อม แล้วไปดูกันเลยค่ะ เมนูที่หนึ่ง ต้มจืดตำลึง เมนูง่ายๆสบายท้องอย่างต้มจืดตำลึงเลยค่ะ วัตถุดิบหาซื้อได้ง่ายตามตลาด ได้แก่ ใบตำลึง เต้าหู้ไข่หมูสับ ซอสปรุงรสต่างๆ พริกไทยป่น ซุปก้อนรสหมู น้ำปลา และน้ำเปล่า เป็นเมนูที่ได้ประโยชน์ครบโภชนาการค่ะ
Okay.
ทั้งโปรตีนจากเต้าหู้ไข่และหมูเสริมการเติบโตลูกในท้อง และกรดโฟลิกจากใบตำลึง ที่ช่วยป้องกันทารกเกิดมาพิการ ทานทุกวันเสริมสุขภาพทั้งแม่และลูกค่ะ เมนูที่สอง โจ๊กข้าวกล้อง ข้าวที่มีคุณค่าสูงอย่างข้าวกล้อง คนท้องห้ามพลาดเลยค่ะ วัตถุดิบตามนี้ได้แก่ ข้าวกล้อง น้ำเปล่า หมูบด ซุปก้อนรสหมู ต้นหอมซอย ขิงซอย ซอสปรุงรส พริกไทยป่น แม่แม่รู้ไหมคะ ข้าวกล้องเป็นข้าวไม่ขัดสีและยังมีจมูกข้าว จึงทำให้คุณค่าทางอาหารสูงมาก โดยเฉพาะธาตุเหล็กที่สูงกว่าข้าวปกติถึงสองเท่าตัวเลยค่ะ และวิตามินต่างๆที่ช่วยให้คุมน้ำหนักคุณแม่ ธาตุเหล็กสูงจะเข้าไปบำรุงเลือดไหลเวียนให้ดี ช่วยส่งอาหารไปยังลูกในท้องนั่นเองค่ะ เมนูที่สาม กุ้ยช่ายผัดตับ อ้าว ลองมาเปลี่ยนเมนูผัดกันบ้างค่ะ กุ้ยช่ายผัดกับตับทำได้ง่ายๆ ด้วยวัตถุดิบต่อไปนี้เลยค่ะ ตับหมู ดอกกุ้ยช่าย กระเทียม น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทราย และน้ำเปล่า เรียกได้ว่าเป็นเมนูรวมวิตามินและธาตุเหล็กแบบแน่นๆให้คุณแม่เลยค่ะ กุ้ยช่ายวิตามินอยู่สูงมาก และกากใยอาหารสูง ช่วยระบบขับถ่ายและเรื่องความดันค่ะ อีกทั้งธาตุเหล็กจากตับหมูบำรุงเลือดไปถึงลูกในท้องด้วยนะคะ เมนูที่สี่ ไก่ผัดขิง มากันกับอีกเมนูผัดค่ะ เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนิดกับเมนูนี้ โดยวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ เนื้อไก่ ขิง กระเทียม หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้า ต้นหอม เห็ดหูหนู ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย และน้ำตาลทราย เนื้อไก่เป็นเนื้อที่คนท้องต้องทานค่ะ เพราะเป็นเนื้อไขมันต่ำไม่ติดมัน ย่อยง่าย โดยเฉพาะส่วนของอกไก่ และที่สำคัญ ขิงเป็นสมุนไพรช่วยขับระบบการสร้างน้ำนมค่ะ และช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดแม่ๆ หายห่วงเรื่องความดันได้เลยค่ะ เมนูที่ห้า ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ไหนๆ มาทานเมนูปลากันบ้างค่ะ ด้วยเมนูง่ายๆ แค่เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลย ปลาทับทิม พริกขี้หนู น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปรี๊บ มะนาว รากผักชี กระเทียม และผักชีค่ะ อยากให้ลูกฉลาดต้องเสริมเมนูปลาด้วยนะคะแม่ เพราะในปลามีโอเมก้าทรีสูง ช่วยบำรุงสมองและเส้นประสาทลูกในท้อง ที่สำคัญปลาน้ำจืดไขมันต่ำและคอลลาเจนสูง ช่วยควบคุมน้ำหนักคุณแม่ แถมบำรุงกล้ามเนื้อมดลูกให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็มีไอเดียเมนูเด็ดๆทานได้แล้วนะคะ เลือกทานอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่เพื่อเสริมสุขภาพลูกในท้องอย่างเต็มที่กันค่ะ คัดสรรอาหารที่ดีเพื่อลูกตัวน้อยๆในท้องแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย